ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมล้อสำหรับใส่ BYD Seal นะครับ ฟังดีๆนะครับ BYD Seal เท่านั้นนะครับ เพราะว่า BYD Seal เนี่ยเป็น PCD 5 รู 120 นะครับ ก็วันนี้จะพามาชมครับว่ามีล้อตัวไหนที่ทำ PCD 5 รู 120 บ้างนะครับเอามาที่ตัวแรกครับเป็น W2C นะครับ เป็นแบรนด์ W2 นะครับ เป็นล้อ 2 piece ล้อ 2 ชิ้นนะครับ ที่ได้มิติเป็นล้อ 2 ชิ้นนะครับ ก็มี 2 สีด้วยกันสำหรับ W2C นะครับ ก็สีที่เห็นอยู่นี้เป็นสี brushed silver หรือ High Gloss Silver นะครับ ที่เป็นสีก้านเป็น Silver สีขอบเป็น brushed Silver นะครับ เป็นขอบเงา มาในสเปคขอบ 20 กว้าง 9 Offset 38 นะครับ ฟังดีๆนะครับ W2 กว้าง 9 Offset 38 นะครับ มาในขอบ 20 หน้าหลังเท่ากัน อีกสีหนึ่งเป็นสี grey นะครับ หรือสีเทา Titanium Grey ก็คือก้านเทาขอบดำเงา gloss black นะครับ เป็น W2C เหมือนกัน PCD 5 รู 120 กว้าง 9 Offset 38 นะครับ ฟังดีๆนะครับ สเปคนี้ใส่กับ BYD Seal ได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็น PCD 5 รู 120 นะครับสำหรับแบรนด์ W2 มีทั้งหมด 2 ลายนะครับ แต่ว่าวันนี้พามาดูลาย W2C ก่อนนะครับ มี 2 สีด้วยกัน สี Gloss High Gloss Silver แล้วก็สี grey นะครับ คือสีเทา โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับ ก็มาดูที่ล้ออีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแบรนด์ GForged นะครับ เป็นล้อ 2 piece 2 ชิ้นเหมือนกันนะครับ ฟังดีๆนะครับ วันนี้จะพามาดูล้อใส่ BYD Seal เท่านั้นนะครับ เป็น PCD 5รู120 นะครับ ที่มีทำอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น GF 09 นะครับ แบรนด์ GForged ล้อ 2 ชิ้นเหมือนกันนะครับ มาในสี Matte Black นะครับ แล้วก็สี rim ก็คือสีดำ Gloss Black นะครับ ก้านเป็นสีดำด้านนะครับ ขอบเป็นสีดำ Gloss Black ดำเงานะครับ แต่ GForged นะครับ มาในสเปค 8.5 ขอบ 20 นะครับ Offset 35 นะครับ ลายนี้เป็น GF 09 ก็โอเคครับ มาในตัวสุดท้ายนะครับ GF 11 นะครับ แบรนด์ GForged ก็ตัวนี้บอกได้เลยครับว่าสวยมาก มาในสี Matte Black นะครับ สีดำด้านขอบ Gloss Black ดำเงานะครับ มาในสเปค 8.5 ขอบ 20 Offset 35 นะครับ PCD 5รู120 เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้พามาชมล้อที่ใส่กับรถ BYD Seal นะครับ ที่เป็น PCD 5รู120 นะครับ ก็โอเคครับ ถ้าสนใจล้อใส่รถไฟฟ้านะครับ BYD Seal หรือรถไฟฟ้าทุกๆ รุ่นเลยนะครับ Deepal S07 Atto 3 BYD Seal หรือโอ้หลายหลายรุ่นเลยครับ ตอนนี้เรามีล้อจำหน่ายทุกตัวเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ร้านบุญยางบางทรายครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ